หนึ่งจุดเก้า กิกใช้เวลาเท่าไหร่พี่นิว พี่นิว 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 โอ้โห สุดยอดครับ
เร็วมากเร็วมาก
เร็วมากครับ เร็วมาก
I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะ test ห้าจี ที่แรกเลย โดยมือถือหัวเว่ย ห้าจี ตัวนี้ แม่มันเข้ากันหนังอาคันทาร่าซะจริงๆเลยนะครับ
เฮ้ย
นี่คือหัวเว่ยนะครับ Mate สามสิบ Pro แบบ ห้าจี คือราคาจะแพงกว่าตัวธรรมดา สามพัน บาท ตัวธรรมดาเนี่ย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฝาหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็น leather แบบ orange เขาเขียนมาแบบนี้ต้องอ่านแบบนี้ครับ
อืม
ก็คือฝาแบบหนังส้มอะประมาณนั้นเด้อ
ถ้าเกิดร้อนมากเรารับลมดีกว่า
เฮ้ย เปิดกระทุน
เฮ้ยเปิดกระโถน
เฮ้ย เปิดกระทุนครับ รับ พี เอ็ม สองจุดห้า และไข้หวัดโคโรนา
ไปแบบหรูๆกันสบายๆพี่
จริงไหมเนี่ย ฝุ่นมันเยอะ
เดี๋ยวออกไปหน้าปากซอยแม่งก็กดปิดไป
<laughs> รู้สึกเกิดมาไม่เคยขับรถเปิดกระทุนแบบเต็มสูบแบบนี้
จริงเหรอพี่
มีแต่แบบซันลูป
เฮ้ยพูดก็พูดเดี๋ยวนะเราถือว่าเราเปิดประทุนมาไกลละประมาณสิบวิเราปิดต่อ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
ยี่สิบ วินาที แล้วก็หัวเว่ยตัวนี้จะบอกให้ว่าสเปคเนี่ย มัน clock ซี พี ยู แรงกว่าตัวเดิมตั้ม
ครับ
คือถ้าเป็นตัว สี่จี Cortex เอ เจ็ดสิบหก นะครับ จะ based on สองจุดศูนย์เก้า กิกะเฮิรตซ์ บอกอีก สี่ core Cortex เอ ห้าสิบห้า เป็น หนึ่งจุดแปดหก แต่ถ้าเป็นตัว ห้าจี เนี่ย Cortex เอ เจ็ดสิบหก base สองจุดสามหก ก็ขึ้นมาศูนย์จุดสอง
โอ้
กว่าก็ไม่เยอะหรอก แล้วก็ เอ ห้าห้า เป็น หนึ่งจุดแปดหก เป็น หนึ่งจุดเก้าห้า ก็ซ้ำนี่แหละ
อืม
แต่ราคาก็ดีดขึ้นเป็น สามพัน นะครับ ก็ต้อง
แต่สามพันบาทเนี่ยจริงๆผมไม่เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ซี พี ยู หรอกเว้ยเขาซีเรียสว่าอยากใช้
อืม
ห้าจี เนี่ยจ่ายเพิ่ม สามพัน บาทมันคุ้มหรือเปล่า
จริงๆ มันมี สิบห้า สาขาที่ไป test ได้นะ
จริงเหรอพี่
ตั้งแต่สุวรรณภูมิไม่รวมชั้นสองเซ็นทรัลบางนา
อ่า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลพระรามเก้า เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เอ เอส Tower สอง เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์งามวงศ์เมกะบางนา ไอคอนสยาม เซ็นทรัลเวิลด์ สยามพารากอน พารากอนฮะ
อ่าฮะครับ
แล้วก็ฟิวเจอร์เวิลด์ เอ็มโพเรียม เอ เอส ดี ซี นะครับ เอส ซี Tower
ถ้าเกิดถามพี่ ห้าจี พี่ว่าเราทำอะไรได้บ้างก่อนที่จะไป test
อัพงาน
อัพงานเหรอในสายงานอาชีพเราคือเราเป็นยูทูบเบอร์
โอ้ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไลฟ์มันสำคัญนะ
อืม
เน็ตอะไรเงี้ย
ครับรู้ไหมว่า สี่จี กับ ห้าจี ต่างกันยังไง
สี่จี ห้าจี เอาง่ายๆแบบเห็นภาพนะ
อืม
มันเร็วกว่า แล้วก็อย่างเราใช้คำสั่งแบบไร้สายอ่ะมันจะเห็นผลมากกว่ามันจะลดการ
อืม อืม
delay อะไรเงี้ย
เขาเรียก latency มันต่ำ
อ่า มันจะต่ำ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องเรื่อง สี่จี ห้าจี แบบจริงๆเนี่ยไปดูที่ช่องพี่อาร์มได้
อืม
ชื่อว่านายอาร์ม
ครับ
นายอาร์มพี่อาร์มเนี่ยเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ที่แบบเก่งมากๆอยู่อเมริกาตอนนี้เขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเผื่อใครอยากไปดู
อืม
ห้าจี
แล้วก็ตัวนี้ครับรองรับ ห้าจี แบบ สองพันหกร้อยคลื่นที่ประมูลกันล่าสุด
อืม
แล้วเขาก็ไม่รอช้าใน เอ เอส ลงอุปกรณ์เลยให้รองรับได้
อืม โหสุดยอด
สวัสดีครับ ผมอยู่หน้าช็อป AIS แล้วเราจะมา test ห้าจี นะครับ นี่คือ ห้าจี คลื่น สองพันหกร้อย ที่แรกของโลก เอ้ยไม่ใช่ ที่แรกของไทย
เออ
และนี่คือเครื่องที่รับได้ เดี๋ยวเรามา test ดูครับ ขึ้น ห้าจี แล้วนะ ขึ้น ห้าจี ครับ test ครับ ดูความแรงครับปี๊ด
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
ทะลุไหมทะลุทะลุทะลุไปอีก
ลงเข้าไปในช็อปครับ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยกว่าครับ เริ่มใกล้ เริ่มใกล้ครับ ไปครับ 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 ไปครับ
โอ้
อื้อหือ เมื่อกี้ผมลอง test โหลดแอป เป็นไงพี่นิว
อืม เร็วมาก
เร็วมากนะครับ เดี๋ยวคุณจะว่าผมแบบแม่ใช่หรือเปล่า ดูผลลัพธ์ครับ ผม test มาครับ เจ็ดร้อย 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 ครับ เจ็ดแปดร้อยครับ ขึ้น แปดร้อย
ใช่
อันนี้ที่มันติดนี่คือมันติด สี่จี นะ เพราะเราเดินออกมาข้างนอกแล้วเรา test ดูนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะลองโหลดแอปครับ ขึ้น ห้าจี
อืม
นี่ โหลดอะไรดีอะ แอดฟาแล้วกัน คุณคิดว่าใช้เวลานานเท่าไหร่เลย
ผมว่า
หนึ่งจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ อันนี้คือเข้ามาในแอป Gallery นะครับ ของ Huawei อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันนะครับ หนึ่ง
กดแล้วบอก
สอง ปึ๊ก ไปแล้วครับ หก สิบสอง ครับ นี่คือ หนึ่งจุดเก้า กิกนะครับผม
นิดเดียว ไปครับ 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 ไปครับ
หนึ่งจุดเก้า กิก ใช้เวลาเท่าไหร่พี่นิว พี่นิว พี่นิว พี่นิวโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับ
เร็วมากเร็วมาก
เร็วมากครับ เร็วมาก
นี่ผมกดช้าไปด้วยนะ
เฮ้ย อย่าอวยขนาดนั้น
เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ นี่คือแอป Gallery นะครับ หรือว่าถ้าใครจะโหลดแอปตอนเนี้ย มันเข้ามาในนี้ได้ครับพี่นิวเนี่ยมีแอป
เออ
Taken แอป Pure ใช่ป่ะแอป Monk ก็คือเข้าไปโหลดแอปตามพวกนี้ได้
ครับ อืม
โอเคครับ จากที่เรา test ไปไง โคตรไว
โคตรเร็ว
เร็วมาก คือปกติอะร้อยเมกนี่ถือว่าผมไวแล้วนะ
อืม
แต่ผมไม่เคยเจอเจ็ดร้อยแล้วแบบโหลดแค่สามสิบวิอะไฟล์เกือบสองกิกอะ
อืม
แล้วก็โหลดอะไรคือเร็วไปหมดอะมันแบบลงป๊อกป๊อกป๊อกเร็วมากครับ นี่คือ ห้าจี ของ AIS ครับ สุดยอด แต่ว่าบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดใครที่จะใช้แพ็กเกจ ห้าจี อ่ะ จะต้องซื้อตัวที่เขาขายพ่วงโปรอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เขาก็จะได้พ่วง Unlimited แบบ ห้าจี นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีแพ็กเกจ ห้าจี มานั่นแหละเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ